เอออย่ากระพริบตานะเดี๋ยวแก๊งแตก
อ๋อไม่ได้พูดครับ
เดี๋ยวเราเคลียร์ประชาชนก็ได้ อันนี้ยังจะช่วยประชาชนอยู่ไหมครับ
แล้วเขาทำอะไรผิดครับ
ก็ไม่ต้องรู้ไงครับ มันเป็นเรื่องของคุณไหมล่ะ
ออกตัวเนี่ย
ออกออกตัวครับ
เอาตัวกันตีนะ
ตีตีเรื่องอะไรครับ
เอาก็ออกตัวประชาชนทำไมไปยุ่งทำไมล่ะ ยิงเลย
เฮ้ยยิงในสภาครับยิงในสภาครับยิงในสภาโอ้ยิงในสภาครับยิงในสภา
อุ้ยยิงในสภาเลยเหรอ อุ้ย
เมื่อกี้มันยิงครับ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 
ผมอ่ะเดี๋ยวมาถามเหตุการณ์ดีกว่า DMH เดินเข้ามาเลยครับ อันนี้เราพร้อมคุยเนาะ
นี่มันชื่อเขียวหรือเปล่าพี่เดี๋ยวมันก็บอกไม่ใช่ชื่อเขียวอีก
อันนี้ชื่อเขียวป่ะครับ
พอคุยเบื้องต้นได้อยู่ครับ
ชื่อเขียวนะ
แล้วพาลงมาดูในบนรถรถประมูลอีสปอร์ตเขาครับ คนที่ต้นเรื่องอยู่ข้างในรถอะ
ว่าว่าไงนะครับ DMH
คนต้นเรื่องอยู่ในรถเขาครับนั่นแหละคันขาวอะ
เอาเอาลงมันด้วยเลยก็ได้นะ
ได้ครับได้ได้
เอ้มะมะเขือนี่ชื่อชื่อเขียวไหมครับพี่สภา
มะเขือเหรอครับ
ใช่ครับพี่ ถ้าเป็นชื่อเขียวน่าจะตัดสินใจได้ครับแบบที่เคยคุยกันไว้
อืม
ชื่อมีหลายคนด้วย
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับสภา
เผื่อเราเป็นชื่อเขียวเนาะใช่ไหม
ครับ
โอเค เรามาคุยกันเลยดีกว่า อันเนี้ยเขาพูดว่าเขามีปัญหากับเรื่องคำพูดของเรา แล้วก็เรื่องประชาชนบนรถเราด้วย อะไรไม่รู้พี่ต้องต้องให้ลองให้เราลองคุยกันลองแย้งกันดูเพราะว่าพี่จะดูว่าเรื่องเป็นไงกันแน่เพราะพี่ก็ไม่ได้อยากฟังฝั่งเดียวเนาะ
ได้ครับได้
มันมีอะไรหรือเปล่าลองเล่าให้ฟังก่อนได้นะถ้าถ้าเราอยากจะ
แล้วให้เล่ามาก่อนเลยก็ได้
จะพูดของตัวเองก่อน
ผมเล่าให้สภาฟังไปแล้ว
มันคือเรื่องไหนครับ ผมไม่รู้อะครับ
อ้าวไอเรื่องเมื่อกี้ครับ
ก็คือเรื่องเมื่อกี้ก็คือเรื่องที่พี่เกตโทรหาผมให้ไปหาบอกว่ามีคนอยากเจอพี่ชายผม ผมก็ขับรถไปหา แล้วเขาก็ควักปืนควักมีดผมก็ขับรถออกแค่นั้นครับผมก็ขับรถหนี
เราตัดตอนไปเปล่า
ก็เรา
แล้วเรื่องคำพูดของเขือที่พูดเมื่อกี้ล่ะครับ
พูดว่าอะไรเหรอครับ
พูดว่าอะไรล่ะครับ ลองลองทวนกันเองก่อนไหม
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
คืองี้ครับคือเขามีคำพูดหนึ่งที่ผมติดใจมากเลยครับเขาบอกว่าเอออย่ากระพริบตานะเดี๋ยวแก๊งแตก
อ๋อไม่ได้พูดครับ
ผมยืนยันว่าพูดครับ
ครับยืนยันว่าไม่ได้พูดครับ
ไม่เป็นไรตั้มเดี๋ยวเราเคลียร์ประชาชนก็ได้ อันนี้ยังจะช่วยประชาชนอยู่ไหมครับ
เคลียร์ประชาชนเรื่องอะไรครับ
ไม่ต้องรู้ไม่ใช่เรื่องของคุณนี่เรื่องของประชาชนปะ
แล้วเขาทำอะไรผิดครับ
ก็ไม่ต้องรู้ไงครับ มันเป็นเรื่องของคุณไหมล่ะ
ออกตัวเนี่ย
ออกออกตัวครับ
เอาตัวกันตีนะ
ออกตัวก็ไปเอาเข้าแก๊งดิ
ตีตีเรื่องอะไรครับ
เอาก็ออกตัวประชาชนทำไมไปยุ่งทำไมล่ะ
อ้าวก็พี่ผมเดี๋ยวเขาก็เข้าแก๊งแล้วนี่
งั้นก็ตีเลยดีกว่า
ตีเรื่องอะไรอะครับ
อ้าวก็ปกป้องประชาชนผมจะผมจะคุยกับประชาชนเนี่ยคุณจะปกป้องเขาเหรอ
ปกป้องอะไรครับ
คุยเลยเนี่ยคุยกับผมเลย
ไม่ต้องคุยเดี๋ยวคุยนอกสภาประชาชนไม่มีสิทธิ์คุยในสภาอยู่แล้วนี่
อ๋อ
คือเข้ามาได้ไงเนี่ยอ๋อรอ
ก็เข้ามาเป็นคนเรียกมาครับ
ขำอะไรไม่ต้องขำไม่ต้องขำไม่ต้องขำ
ไม่ไม่ไม่น่ามีอะไรพี่สภาครับก็คือถ้าเขาถ้าเขาไม่อยู่ในแก๊งก็คือไม่มีสิทธิ์ที่ประโยชน์อะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆไม่จำเป็นต้องคุยตรงนี้เลยถ้า
โอเค
งั้นงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วกับ SMD ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวไปกับ
ประชาชน
ขอเคลียร์ประชาชนดีกว่าครับไปเอารถมาดีกว่าน้อง
มีข้าวป่ะพี่
ออกออกปุ๊บล่ำแม่งเลยไหมล่ะ
เอาเลยนะเอาเลยเอาเลยไม่ต้องสนเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเดี๋ยวบอกสภาให้ไล่มันออกก่อนแป๊บนึงตามบอกสภาให้ไล่มันออกหน่อยดิตามบอกสภาให้ไล่เยี่ยประชาชนออกหน่อยดิ พี่สภาครับไล่ประชาชนออกให้หน่อยครับ
ใจเย็นครับพี่แจ๊คครับใจเย็นครับ
เอาคนเข้าแกงครับเป็นอะไรครับ
เอาคนเข้าแก๊งเหรอครับ
เอาคนเข้าแกงอยู่
ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่แจ๊คพี่สงบเสถียรเอาเอากินน้ำไหมครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
หลุย
ไอ้หลุยเป๋าอะไรอ่ะ
ถือว่า
กระเป๋าหนึ่งเก้าห้าครับพี่
จะให้แคปเหรอน้อง
ไม่ใช่ไม่มีขับมีเนี่ย
อ๋อ
ที่เช็ดรถที่เช็ดรถ อ่ะ เอาไปเช็ดปากหน่อยน้ำลายไหลแล้ว
ครับพี่
ไอ้หลุยพูดเยอะเกินเช็ดเลยด่วน
เช็ดก่อน
ชอบพูดมึงเอาอุดปากไว้เลยนะหลุย
อุ๊บอุ๊บ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ยังไง
พี่สภาไล่ออก
สรุปสรุปสรุปยังไงครับ
ไล่
ผมรอรอเพื่อนเอาบัตรเข้าแก๊งมาให้อยู่ครับ
ไปงั้นงั้นเดี๋ยว
ต้องเอาเขาออกก่อนมาครับ
จะจะมาเอาเข้าแล้วก็ค่อยมา
อ่า
เรา
งั้นมาก่อนครับ
เราให้เรียบร้อย
ออกก่อนครับประชาชนอ่ะ
พี่ตู้มาพี่ตู้มา
ไอ้ยปกป้องป่ะอย่างงี้ตามอย่างงี้เรียกปกป้องป่ะ
SMD รบกวน
เราไปนี่เลยมันไม่เกี่ยว
ยิงเลย
เฮ้ยยิงในสภาครับยิงในสภาครับยิงในสภาโอ้ยิงในสภาครับยิงในสภา
อุ้ยยิงในสภาเลยเหรออุ้ย
ครับพี่ใจเย็นครับ
ใครสะอื้นวะ
ตัวปลาริมกี่ล้อมาเนี่ย
ยิงล้อเลยตาม
ได้ยินเสียงเด็กสะอื้นไอ้เนี่ย เอามาดิ
ไม่น่ายากอะไรแล้วมั้งเงี้ยไปคุยเลยก็ได้มั้ง
เออไม่ปกป้องแล้วเนี่ยอันนี้คือปกป้องต่อหน้าเลยเว้ย
ไม่ยากอะไรแล้ว
คุยต่อเลยพี่สภามันมันเอาประชาชนไปครับเมื่อกี้
คือ
แล้วใครยิงกันเนี่ย
เมื่อกี้มันยิงครับมันยิงครับมันยิงครับมันยิงมันยิงครับ
มันขับหนีไปแล้วครับ มันเอาประชาชนหนีไปแล้ว
มันยิง น้องผมล้มแล้วก็มันขับหนีไปละ
เรียกผมว่าผมผมเรียกเรียกผมว่าเรียกเขากลับมาเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้ว เขามีสิทธิ์อะไรปกป้องอะครับ อันนี้ผมไม่
เขาว่าแนวปก
เขาขับหนีแล้วนะ ผม
เลื่อนจัดเลื่อนจัดเลื่อนเลื่อนอะไรวะ เลื่อนอะไร เลื่อนอะไรครับเนี่ย
ปากแม่งแสบอย่างนี้ได้มันแน่นอนบอกเลย
จริงพี่
พี่ก็
อืมก็แผลอีก
ก็ตาอื้นอีก
ตามตาม ตามเขาจะเข้า
ตลอดไอ้เหี้ย
ตามฟังอ่ะเขาจะไปเข้า SMD อ่ะเขาไม่เข้ามั้งเพราะเขาตีมาแต่เขาจะเข้าทำไมล่ะ
เก็บเหรียญหน่อยเว้ยเหรียญฟรี
สงสัยลืม
โดนเขาตีแก๊งแตกมา
อันอันนี้เขาปกป้องแบบเต็มระบบเลยครับพี่เมื่อกี้พี่สภา
ลื
ต้องทำไงครับ ผมก็บอกแล้วผมไม่เกี่ยว SMD นะครับ ผมจะเล่นกับประชาชน
เอออันนี้อันนี้ผมว่าพี่
อันนี้คือมันโดน
คุยได้เลยไหมครับ
อันนี้ผมถามหน่อย
กลับไปคุยได้เลยไหมครับ
คือมันโดนปรับไม่ใช่เหรอครับ ถ้าแก๊งช่วยประชาชนอ่ะ
คือเขาปกป้องได้ไงครับ อันนี้
อันนี้สภาก็เห็น
เขา
ไม่แต่
เขามีสิทธิ์อะไร
พี่ตั้มพี่แต่เขากำลังกำลังไปเข้าสล็อต
หลุยหลุย
ชื่ออะไรอะหลุย
คุยกับ
ชื่อขาวเนี่ยหลุย
คุยกับสภาอยู่หลุยอย่าเพิ่งแตก
คือคือจริง ๆอ่ะ คือจริงๆเมื่อกี้จริง ๆ ผมก็ไม่ไล่ไม่ไล่ก็ได้นะ คือผมอ่ะไล่เพราะว่าพวกเราบ่นกันไม่หยุดเลยเข้าใจใช่ไหมทั้งคู่แหละ
อ่าอันนี้เข้าใจครับ แต่ว่าตอนนี้คนละส่วนแล้วครับป้าก็คือ
อ่า
SMD เอาประชาชนเอาอะไรแบบขับรถหนีปกป้องอย่างนี้ได้เหรอครับ มันมันอยู่ในคนละส่วนแล้วหรือเปล่าพี่ เพราะว่าปกติสมมติคุยกันประชาชนเขาก็โดนไล่ตลอดไม่ใช่เหรอครับ
นี่เคสช่วยเหลือ
ถ้าแกงคุยกัน ถูกถูกไหมครับ เมื่อกี้เข้าใจอยู่ว่ามันมันเป็นเรื่องของเขาด้วย แต่ว่าอันนี้มันคือคุยจบแล้วก็ต้องออกไปจากพื้นที่หรือเปล่าครับ แล้วอย่างเมื่อกี้ก็คือมันปกป้องได้เหรอครับหรือว่ายังไง กับประชาชน
เอาคนเข้าแก๊งหน่อยครับสภา
เดี๋ยวขอคุย
สมมติถ้าเกิดก็ได้ได้เข้าก็น่าจะ
สภา ใช่แล้วแล้วอีกอย่าง
น่าจะน่าจะไม่ยากแล้วครับ
มันมันน่าจะโดนปรับก่อนป้าตั้มเพราะว่าตอนนั้นอ่ะไอ้ฟิกมันก็โดนอีกแค่ประชาชนแบบขับรถแค่ออกไปเอง
อ่าใช่
แก๊งช่วยแก๊งแค่เนี้ห้า
ใช่
M อ่ะแต่อันนี้คือเขาจะไม่โดนเหรอ
ถูกต้อง
เต็มบบเลยนะเนี่ย
เออถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้
ชัดๆเลยนะครับ
ทำได้ ถ้าอย่างนี้ทำได้พวกผมก็ไปช่วยประชาชนที่อื่นได้นะครับ
แล้วก็มาเอาเข้าแก๊งเลยโดยที่ไม่มีอะไรก็ได้ถูกถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นงั้น
ไอ้กฎกฎกฎมีไว้ทำไมอ่ะครับ ถ้าสมมติว่าแก๊งแบบช่วยเหลือประชาชนได้แบบเนี้ย
จะเข้ากับเข้ามันยังมันกับมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่มันคนละส่วนหรือเปล่าครับ
ไอ้ตั้มได้อย่างไอ้ตั้มได้อย่างหนึ่งถ้าถ้าสมมติว่ามันมีปัญหากับเราแล้วมันเข้าแก๊งได้เรื่อยวะ
ใช่
จริง ก็ถ้ามีปัญหาอยู่ก็มันไม่เคลียร์ก็น่าจะตีได้ด้วยเนาะ
มันไม่สามารถเข้าแก๊งได้นี่ใช่ป่ะตามตามพื้นฐานละ
มันมี story กับเราอยู่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
เออ
มันเข้าไม่ได้นะกลางคันอะ
ต้องถามว่าสภาเขารับรับคนที่มี story กับแก๊งอยู่แล้วเข้าแก๊งเลยไหมอย่างเงี้ย ได้เหรอ
ช่องถ้าถ้าถ้าทำได้ช่องโหว่บึ้มอะ
คืออย่างเมื่อกี้นะคือเขาขับรถนั่งรถประมูลด้วย น่าจะต้องเป็นรถประมูล
ถ้าพี่สภาบอกเออเดี๋ยวผมจะบอกอย่างงี้ถ้าผมบอกว่า
อยู่แล้ว
เอ็ม ดี ไม่เกี่ยวเรื่องนี้แต่ว่าประชาชนอะเกี่ยวผมเต็มๆถ้าถ้างั้นเขามีปัญหากับผมถูกไหมครับพี่
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเรามีปัญหาอะไรตรงไหนกัน
คือ
ไม่มีปัญหา
มีปัญหากับประชาชนครับอันเนี้ย
ใช่
แล้วทีเนี้ย
มีปัญหาประชาชน
คือแก๊ง เอ็ม ดี ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับแล้วทีนี้คือเขามีปัญหากับผมอะแล้วเขาสามารถเข้าแก๊งได้ทันทีเลยใช่ไหมครับกลางคันอะมันต้องรอเรื่องจบก่อนหรือเปล่าครับถูกปะ มันต้องรอฝั่งเขามาฝั่งประชาชนมาเคลียร์พวกผมก่อนให้จบแล้วถึงจะเข้าแก๊งได้หรือเปล่าครับพี่ถูกปะตามกฎ พื้นฐาน มีเดี๋ยวมีคนอนุมัติเข้าแก๊งนะครับพี่ข้างหลังอ่ะเขามาเข้าแก๊งกันนะพี่พี่ลองคุยกันไหม
เข้าใจ พี่ขอเวลาพี่แป๊บนึง
ได้ครับ เพราะมันเป็นกฎเบสเลยพี่นะไม่ไม่ไม่น่ามีที่ไหนเขาน่าทำนะเพราะว่าประชาชนอยู่ดีมาเข้าแก๊งกลางคันตอนเนี้ยไม่ไม่น่าได้นะ
เมื่อกี้มันมันซ่าเลยนะเดี๋ยว
ตั้มตั้ม
มันจะพักคีโดยเช็ดปากใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเช็ดมันให้เดี๋ยวมา
ตั้ม อีกฟาลอสจะเอาใครเอาภูมิหรือเอาบอล
ผมกำลังจะทักมันอยู่เนี่ยไอ้ภูมิมันติด delay ไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
ไอ้ภูมิมันติด delay หรือเปล่าแต่บอลมันมี story อยู่นี่
ภูมิมันไม่ติดไม่ออกมันเข้าได้เลยนี่ใช่ปะ
ใช่เหรอมันเข้าได้เลยเหรอ แต่มันต้องเสียล้านหนึ่งใช่ไหม
ไม่สภาไม่ผิดนะครับนี่สภาไม่ผิดแค่เราแค่ถามครับสภาไม่ผิดครับอันนี้สภาไม่ผิดนะ
เสียล้านหนึ่ง
นี่อันนี้เราเราเรา
จริงๆมันไม่เสียไม่ใช่หรอยังไม่มี
สภาไม่ได้ผิดอะไรนะ
เข้าได้ตอนเนี้ย
มัน มันติด delay ครับพี่
มันถึงภูมิมานะ
ใช่มันเพิ่งออกซ่ามาเองนะ มันติดอยู่แล้วมันรายชื่อมันติดชัวร์ ภูมิมาตัดไปเลยผมลองถามบอลแป๊บ หรือว่ามันเข้าได้ว่ากฎคืออะไรวะภูมิภูมิเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถามบอลก่อนแล้วกัน
เพราะเราพูดชัดไปแล้วนะพี่เพราะเราพูดชัดไปแล้วว่าเรามีปัญหากับประชาชน ซึ่งมันก็ไม่สามารถเอาเข้ากลางคันได้ถูกป่ะพี่
ใช่
งั้นเราก็ทื่อมันฟรีพี่ทั้งนั้นอะ
จะมาขอเข้าแก๊งมันไม่ได้หรอก
โคตรมึนอะเหมือนมึงเล่นเมื่อสองสามปีที่แล้วไอ้ตั้มแบบเออ
มันจริง
มีเรื่องครับ
ไม่ อย่างอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าใครเป็นประชาชนอ่ะที่เหลือใครเป็นประชาชนปั๊บเรารับเข้าแก๊งเลยเท่ากับ
ใช่ถ้าใครมีเรื่องกับมันอะเราเราเข้าแก๊งเลย
เราก็ตีแก๊งมันง่ายๆเลยอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เออถ้าทำอย่างนั้นได้อ่ะงั้นก็ชิลนะ แต่สมมติใครแบบเป็นประชาชนเนี่ยใครมีเรื่องอยู่เนี่ยมานี่มาเดี๋ยวกูช่วยให้ เดี๋ยวค่าค่าช่วยสองสามเอ็มเราตีมันได้เหรียญฟรี
เหมือนเหมือนซื้อทหารจ้างอะพี่เหมือนทหารจ้างไปหาเรื่องอะเหมือนพวกพลลบอะไอ้ตั้มจ้ะสมัยนอมังดีจ้ะที่มึงส่งไปอะ
รออะไรอ่ะรออะไรฮะ
เออ ให้ประชาชนออกไปหาเรื่องเสร็จปุ๊บกับแก๊งพอมีเรื่องเข้าแก๊งเราแก๊งเราตีได้เลยชิว
เดี๋ยวมึงได้เช็ดปากสมใจแน่
ไปงานมันกดดันคนดีกว่าเว้ยไป
ไป